สถาบันพลังจิตตานุภาพจังหวัดนครราชสีมา เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 36 ฉัตรติงสโม โชติการ จำนวน 6 สาขาคือ สาขา 29 วัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมือง สาขาที่ 90 วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง สาขาที่ 48 วัดป่าสว่างอารมณ์ อำเภอสีคิ้ว สาขาที่ 106 วัดถ้ำไตรรัตน์ อำเภอปากช่อง สาขา 116 วัดประชานิมิตร อำเภอบัวใหญ่ และสาขา 121 วัดม่วงสะน้อย อำเภอปักธงชัย ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 สนใจติดต่อ 0818460513 0818798661 0865838535 0862526111 0819774082 0973359089